กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ซ้อเขียวตาฟางพี่น้อง อันแดดส่องหน้า <laughs> นะคะ มานั่งอยู่นี่มันบ่มีหม่องนั่งพี่น้อง มันบ่มีแสงให้แหม แบบเป็นจั่งใดบุพี่น้อง ก็เลยนั่งเว้ามันอยู่นี่ล่ะ เอา เป็นจั่งใดก็อดสาเอาให้ยุงกัดจักหน่อยเนาะ ด้วยในป่าหกๆ เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวลุงส่งนะคะพี่น้อง หวยลาวลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 7 ตุลาคม 67 นะคะพี่น้อง อาจารย์ให้ลงวันอาทิตย์นะคะ ซ้อเขียวเว้าไว้ตั้งแต่มื้อวันเสาร์พี้ละนะคะ ย่านลืมเลขค่ะพี่น้อง ฟ้าวเว้าไว้ เว้าไว้แล้วจ่อยามมื้อเช้ามาลงเลยค่ะพี่น้อง ตี 4 ตี 5 ลงได้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่แหละคือความโชคดีในการที่อาจารย์เอาตัวเลขมาก่อนนะคะ แล้วก็นัดมื้อลงสินะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทุกครั้งด้วยนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ส่ำให้บุญส่ำให้กำลังแรงใจทางช่องนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผลบุญนี้ให้กุศลหนุนนำพี่น้องเฮามีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป หลุดเคราะห์หลุดเข็ญนะคะ มีความสมดุลในชีวิตประจำวันค่ะพี่น้อง เงินอย่าขาดนะคะ เงินอย่าขาดถุงขาดไถ่ค่ะพี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมา ชีวิตสดใสและราบรื่นตลอดไปนะคะพี่น้อง พี่น้องซ้อเขียวทุกคนเข้ามารับรองว่าบ่ผิดหวังแท้แน่นอนนะคะ สำหรับทางช่องนะคะ มีสิ่งดีๆ มอบให้คือตัวเลขแนวทางเอาไว้พิจารณานะคะ พี่น้อง เว้าให้ฟังเด้อนี่ เว้าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เพราะเราแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อยู่ช่องซ้อเขียวนี่มีอาจารย์จินตนานะคะ แอดจินตนาแตกสามตัวแตกนะคะ เพิ่นให้มาสามตัว 396 พี่น้องแตกนะคะ ลุงส่งนะคะ เมื่อคืนนี้เลขมันแตก 96 36 นะคะพี่น้อง 96 36 นะคะพี่น้อง คันว่าหลุดกะบ่แม่นนะคะพี่น้อง เพราะว่าเลขอาจารย์มันมีอยู่ในชุดสามตัวนะคะพี่น้อง สามตัวถ้าตัดเล่นหกประตูก็มีอยู่นะคะ อาจารย์ให้มา 569 ค่ะพี่น้อง กับ 679 นะคะพี่น้อง ถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆ ก็แตกจับคู่เดี่ยวๆ อยู่นะคะพี่น้อง จับคู่แตกสองตัวอยู่เนาะ อาจารย์ก็ยังเหลือเยื่อใยอยู่นะคะ แตกวิ่งด้วยนะคะ วิ่ง 9 วิ่ง 6 เลยนะคะ แตกคักแตกแน่โพดบ่ อย่าว่าหลุดเว้ย เข้าคักเข้าแน่ นี่แหละ เราถึงต้องมาทวนมาดูตัวเลขให้มันดีๆ นะคะ ให้มันชัดเจนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปตามตัวเลขแนวทางของ DNA แล้วก็รัฐบาลลาวนำกันค่ะพี่น้อง เฮาคุยกันไปซะก่อน เพื่อความชัดเจนของตัวเลขแนวทางของอาจารย์เนาะ มันบ่หลุด มันเข้าอยู่นี่พี่น้อง แต่ต้องเล่นให้เป็น เห็นบ่ กอดข้อรัดกันมาซ้ำ 9 กับ 6 แม่นบ่พี่น้อง เว้ย สิว่าหยัง มานี่คันแม่นเอาไปวิ่งบัดนี้ ถ้าเอาไปวิ่งนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง บัดนี้ 9 9 นี่วิ่งนี่จับคู่แตก วิ่ง 9 ก็บ่เสีย รูด 9 ก็บ่เสีย รูด 6 ก็บ่เสียพี่น้อง เพราะมันเข้าบนเข้าล่างนะคะ นี่ ซ้อเขียวถึงบอกว่า ให้กดติดตามไว้ รับรองว่าบ่พลาดโอกาสดีๆ แท้แน่นอนนะคะ ทางช่องซ้อเขียวมีตัวเลขแนวทางหลายๆ อย่าง ฮานอย ลาว ไทยค่ะพี่น้อง มีไว้ให้พี่น้องเฮาพิจารณาทุกแนวทางนะคะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเว้าให้เป็นแนวทาง พิจารณานะคะ บ่ได้บังคับให้เล่นนะคะพี่น้อง บ่ได้บังคับว่าต้องเอาไปซื้อเด้อแม่ ซื้อเด้อพ่อ บ่ได้ว่านะคะ เฮาก็คบกันแบบแฟร์ๆ พี่น้อง เบิ่งกัน น้ำเพิ่งเลียเสือเพิ่งป่านะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เยอะๆ นะคะพี่น้อง ขออย่างเดียวคือกดไลค์ให้แน่นะคะ คอมเมนต์ม่วนๆ ให้กำลังแรงใจทางช่องแน่เนาะค่ะ จะได้มีกำลังแรงใจมาพูดให้กันฟังทุกวี่ทุกวันนะคะ <laughs> ค่ะ แดดกะส่องหน้าค่อยลงค่อยลงแล้วล่ะพี่น้อง มันเป็นจั่งใดดอก แสงก็เริ่มเบิดแล้วนะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้แน่เด้อค่ะ ช่องซ้อเขียวพารวยเนาะ พบปะกันทุกแนวทางนะคะพี่น้อง อยากเห็นความติงตองก็ไปเบิ่งทางติ๊กต็อกพุ้นเด้อพี่น้อง <laughs> คนเรามีทั้งบทสนุก มีทั้งบทเศร้านะคะ ชีวิตคนเราเกิดมามันไม่แน่นอนนะคะ ที่แน่ๆ อย่านินทากัน อย่าโสความเพิ่น อย่ากินข้าวโตโสความคนอื่น อย่าไปเว้าพื้นคน คันบ่มีเวียกกะไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการพุ้น หารับจ้างถอนผมหงอกเนาะพี่น้อง นั่งเล่นติ๊กต็อก เล่นเพียวเลี้ยวอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง เราเอาเวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าไปเว้าพื้นคนนะคะ เดี๋ยวคำเว้าพื้นมันสิย้อนคืนหาเจ้าของทุกสิ่งอย่างเลยนะคะพี่น้อง อันนี้มันเป็นกรรมนะคะ กรรมมากๆ เลย กรรมทางวาจานะคะพี่น้อง แต่สุดท้ายมันก็มาตกเฮาอยู่เด้ ลองพิจารณาเด้อพี่น้อง ผู้ใดคันเคยเว้าพื้นคนเนาะ ลองพิจารณาในคำเว้าคำจาของเจ้าของว่า เว้าไปแล้วมันเคยเกิดบ่นะคะ ลองคิดย้อนหลังเบิ่งนะคะ บางทีก็บ่ตกกับเฮาดอก แต่ไปตกที่ลูกที่หลานนะคะ พี่น้อง พิจารณานะคะ เรื่องมื้อนี้ซ้อเขียวบ่อยากให้เป็นไปเลยนะคะ พี่น้อง ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนก็สู้ชีวิตไปนะคะ ภาระแบกรับกันในครอบครัวเยอะแยะค่ะพี่น้อง อย่าเอาเวลามาสร้างปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ารักครอบครัวให้มุ่งมั่นทำมาหากิน ให้สร้างหลักปักฐานกันนะคะ ผัวหนึ่งเมียเดียวอยู่กันจนฮอดไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวขอให้พรสู่คู่สู่คนเนาะ ฮักกันแพงกัน ล้มก็อย่าเหยียบนะคะ อยู่นำกันไปตลอดนะคะ ให้ฮักกัน สุดๆ เลยนะคะ พี่น้อง ของความฮักนี่เนาะ ย่อไว้เหนือหัวค่ะพี่น้อง มีความจริงใจให้ต่อกันนะคะ เอาหลายคนก็บ่แม่นว่าเฮาบ่ดีเด้พี่น้อง การมีคู่หลายคนก็บ่แม่นว่าบ่ดีนะคะ ดีคือกันนะคะ แต่มันขึ้นอยู่ที่เหตุผลนะคะพี่น้อง บ่เอากะดี ผัวเดียวกะดี เหตุผลต่างกันเราไม่ตำหนิกัน เพราะชีวิตนี้อยู่ยังไงก็อยู่ได้ ขอแค่เราสบายใจ ใช่ไหมคะ เราไม่ตำหนิกัน ไม่ใช่ว่าผู้หญิงหลายผัวจะเป็นคนชั่วนะ ไม่ใช่ ผู้ชายหลายเมียจะเป็นคนชั่วก็ไม่ใช่นะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะทำยังไงก็ชีวิตของเรานะคะ ไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน ถือว่าความพอใจของแต่ละบุคคลที่แน่ๆ อยู่ด้วยกันให้รักกันนะคะ ทะนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันเนาะ อ่ะ ฮักกันแพงกันพี่น้อง พ้อกันกับตัวเลขแนวทางหวยลาวลุงส่งได้เลยค่ะพี่น้อง งวด 7 ตุลาคม 67 พร้อม DNA ของวันที่ 4 ตุลาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ เฮาก็มาสรุปหวยลาวลุงส่งค่ะพี่น้อง งวดวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ แตกวิ่ง 6 นะคะ วิ่ง 9 และวิ่ง 6 ค่ะพี่น้อง แตกวิ่ง 9 และวิ่ง 6 เลยนะคะพี่น้อง แตกสองตัวแตกค่ะพี่น้อง เนี่ยนะคะ เอาไปตัดเล่นได้นะคะ ในชุดสามตัวนะคะ แตกสองตัวนะคะ แตกล่างค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าจับคู่สองตัวไม่แตก แตกสามตัวนะคะ สามตัวก็ตัดเล่นอีกพี่น้อง ได้ทั้งสองหางนะคะ สำหรับผู้ใดที่เข้าใจในตัวเลขลุงส่งนะคะพี่น้อง มาในชุดใดก็บ่ผิดหวังแท้ๆ เลยนะคะพี่น้อง แตกจับวิ่งนี่ทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้อง แตกวิ่งบน 6 นะคะ วิ่งล่าง 9 นะคะพี่น้อง โอ้ สุดยอดของอาจารย์อีหลีค่ะพี่น้องคะ รับรองว่าบ่ผิดหวังค่ะ งวดนี้ก็ได้อาจารย์ว่าเนาะ บ่แม่นซ้อเขียวว่าเด้ อาจารย์ว่าค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ จังใดก็ลองติดตามในงวดต่อไปค่ะ ของวันที่ 7 ตุลาคม 67 นะคะ พี่น้องคะ หวยลาวลุงส่งค่ะ 7 ตุลาคม 67 ค่ะพี่น้อง วิ่ง 8 และ 9 บนล่างนะคะ จับคู่เด่นให้ 82 84 90 และ 98 ค่ะ คู่รอง 38 96 30 และ 06 ค่ะพี่น้อง ส่วน 3 ตัวนะคะ 890 284 298 ค่ะพี่น้อง พิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ให้โชคดีกันสุขุสุขคนเนาะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ใส่ความพิจารณญาณเอาเนาะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางแตกผิดถูกเราไม่ว่ากันนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางให้เนาะ เราไม่ว่ากันนะคะ ผิดถูกให้กำลังใจกันนะคะพี่น้อง หวยลาวลุงส่งนะคะ 7 ตุลาคม 67 ค่ะ วิ่ง 8 และ 9 บนล่างนะคะ จับคู่เด่นให้ 82 84 90 และ 98 ค่ะพี่น้อง จับคู่รองให้ 38 และ 96 ค่ะ ส่วนตัวกัน 03 และ 06 นะคะ 3 ตัวแตก 890 284 298 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนค่ะพี่น้องค่ะ ล้มแล้วลุกสู้ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง สู้ไปข้างหน้าค่ะพี่น้อง ท้อได้แต่อย่าถอย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ